สวัสดีค่ะ คารินจังค่ะ KarinC.Channel นะคะ วันนี้คารินจะพาไปไหว้พระค่ะ จะเป็นวัดโทไดจิ Temple ค่ะ หลวงพ่อโตนะคะ หรือว่าไดบุสึเดนค่ะ เป็นวัดที่มีหลวงพ่อโตองค์ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเลยค่ะ Nara Park นะคะสวนนาระค่ะ วัดจะอยู่ติดกับสวนนาระนะคะ ต้องเดินผ่านสวนนาระค่ะ เดินผ่านน้องกวางนะคะ ตรงประตูแรกค่ะ จะเป็นประตูซุ้มไม้นะคะ เป็นประตูไม้ค่ะ ตรงนี้เสาไม้นะคะ จะเป็นเสาทั้งต้นเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ด้านซ้ายมือของเราจะเป็นเทพผู้พิทักษ์นะคะ ซึ่งจะมองสบตาเวลาเราเดินเข้าค่ะ เพื่อที่จะนะคะ ป้องกันค่ะไม่ให้อันตรายนะคะ เข้ามากับเราได้ในบริเวณนี้ค่ะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็มองนะคะ เป็นประตูทางออกก็จะมองสบตาเราเวลาเราออกค่ะ ก็จะให้พรเรากลับไปนะคะ ช่วยคุ้มครองค่ะ เป็นประตูซุ้มไม้เป็นเสาไม้ทั้งต้นเลยนะคะ เมื่อเราผ่านประตูซุ้มไม้ประตูแรกเข้ามาค่ะ เราก็จะมองเห็นประตูซุ้มไม้ซุ้มที่2นะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูซุ้มไม้ซุ้มที่2ค่ะ ที่จะผ่านเข้าไปนะคะสำหรับ Great Buddha Hall ค่ะ หรือว่าวิหารหลวงพ่อโตนั่นเองค่ะ ด้านซ้ายมือตรงประตูซุ้มที่2นะคะ จะมีแผนที่ค่ะสำหรับเข้าไปในวิหารนะคะ หรือว่าบริเวณรอบๆสวนนาระค่ะ ตรงนี้ผ่านเข้ามาแล้วนะคะ ตรงทางเข้าระหว่างรอซื้อบัตรค่ะ บัตรมีมูลค่า 500 เยนเท่านั้นเองค่ะ สวยไหมคะ ถึงแล้วค่ะ เรามองเข้าไปจะเห็นวิหารนะคะสำหรับหลวงพ่อโตค่ะ ตอนนี้ซื้อบัตรก่อนนะคะ เมื่อซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินเข้าไปค่ะ เพื่อสักการะนะคะ ขอพรหลวงพ่อโต หรือไดบุสึเดนนั่นเองค่ะ ตรงนี้ระหว่างทางเดินเข้าไปนะคะ จะมีดอกซากุระค่ะกำลังบานเต็มเลยนะคะ วัดโทไดจิ วัดหลวงพ่อโตแห่งเมืองนาระ ถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 752 มีความสำคัญและประวัติศาสตร์อันยาวนาน วัดโทไดจิสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิโชมุ สร้างด้วยไม้เป็นอาคารไม้ทั้งหลังที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น และมีหลวงพ่อโตที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ทั้งยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก นอกจากนี้ในวัดโทไดจิค่ะ ยังมีการเก็บสมบัติของชาติ และมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญอีกมากมาย ตรงนี้จะเป็นประตูพระวิหารค่ะ มองออกไปบริเวณรอบๆ จะเห็นว่ามีผู้คนมาสักการะมากมายเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูไม้ค่ะ มาเริ่มขอพรหลวงพ่อโตกันเลยค่ะ โดยประชาชนเมืองนาระมีความเชื่อว่าผู้ที่มาสักการะขอพร จะได้รับพรพระปกป้องตนเองจากภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ เพื่อขจัดปัดเป่าโรคร้ายแรง ที่คุกคามบุคคลในยุคนั้น ซึ่ง Karin Channel ค่ะ ก็ขอพรให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ช่วยปกป้องค่ะ ปัดเป่าโรคระบาดโรคร้ายแรงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆและครอบครัว สุขภาพแข็งแรง และโรคภัยหมดไปในเร็ววันด้วยค่ะ พระไดบุสึองค์นี้แสดงถึงศูนย์กลางของจักรวาล โดยตั้งอยู่แท่นกลีบบัวพันกลีบ ตอนบนของกลีบบัวสลักเป็นรูปพระพุทธเจ้า ศากยมุนี ประทับนั่งเป็นประธาน แวดล้อมด้วยพระโพธิสัตว์จำนวน 25 องค์ และพระพุทธเจ้าอีกมากมาย พระไวโรจนะพุทธเจ้า หมายถึงพระพุทธเจ้าที่มีรัศมีส่องสว่างไปทั่วจักรวาล ดุจดังพระอาทิตย์ พุทธรูปไดบุสึมีขนาดใหญ่สูงถึง 15 เมตร หนักถึง 500 ตัน หล่อสำริด เป็นปางนั่งขัดสมาธิ มีรัศมี สีทองเหลืองอร่ามอยู่ด้านหลัง ประดิษฐานอยู่ในวิหารไม้ขนาดใหญ่แห่งนี้ค่ะ เบื้องพระหัตถ์ซ้ายขององค์หลวงพ่อโตคือ พระโพธิสัตว์อากาศคัน เป็นพระโพธิสัตว์แห่งกำลัง ปัญญา และความทรงจำ ปัจจุบันวิหารไม้หลังนี้มีขนาดเพียง 2 ใน 3 ของอาคารดั้งเดิมเท่านั้นเองค่ะ เมืองนาระเป็นเมืองหลวงเก่าแก่ของประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการเมืองและการปกครองของประเทศญี่ปุ่น บริเวณพื้นที่ใหญ่ของวัดถูกไฟไหม้ถึง 2 ครั้ง หลังจากนั้นจึงมีการบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ วิหารไม้หลวงพ่อโต จะมีเสาขนาดใหญ่พร้อมพื้นที่เปิดโล่ง เล่ากันว่าผู้ที่เดินผ่านลานกว้างจะพบกับความโชคดีค่ะ มาเดินผ่านลานกว้างเพื่อรับโชคดีกับคารินจังกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็เดินผ่านลานกว้างของวิหารเพื่อรับแต่ความโชคดีกันแล้วนะคะ บริเวณวัดโทไดจิจะมีการเพิ่มหอคอยตะวันตก หอคอยตะวันออก และหอประชุม รวมถึงชิจิโดการัง ซึ่งรวมกัน 7 อาคารมีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ พ่อโตจะมีเสาขนาดใหญ่ต้นหนึ่งที่ถูกเจาะรูตรงกลางเสา โดยมีความเชื่อกันว่าใครที่สามารถรอดรูนี้ได้จะมีโอกาสได้ตรัสรู้ในภพหน้าค่ะ ซึ่งวันนี้เสาที่มีรูเล็กๆจะปิดนะคะ เพราะว่าโควิดค่ะ เดินอ้อมมาจนจะถึงฝั่งซ้ายขององค์หลวงพ่อโต จะมีเทพแห่งความมั่งคั่งค่ะ เบื้องพระหัตถ์ซ้ายขององค์พระหลวงพ่อโตคือ องค์พระจินดามณี อวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ หมายถึง ผู้ที่มีความสามารถโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือพระโพธิสัตว์กวนอิมนั่นเองค่ะ ในพระวิหารวัดโทไดจิ มีองค์หลวงพ่อโตหรือพระมหาไวโรจนะ วัดโทไดจิถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางของศาสนาญี่ปุ่นค่ะ เมื่อเราเดินรอบวิหารรอบองค์พระหลวงพ่อโตเรียบร้อยแล้ว เราก็แวะมารับนะคะ รับโชคกลับไปด้วยอีกครั้งค่ะ ก็จะเป็นร้านของฝากนะคะ เป็นของสิริมงคลสำหรับพกติดตัวค่ะ เราสามารถเลือกตามสิ่งที่เราต้องการ เช่น ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิต เราก็เลือก success นะคะ ถ้าเราต้องการมีสุขภาพแข็งแรง เราก็เลือกเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ อันนี้จะมีสิริมงคลสำหรับเราพกติดตัวมากมายเลย แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆสะดวกค่ะ อย่าลืมแวะมาช้อปปิ้งก่อนกลับนะคะ สำหรับคารินจังได้มา 2 ชิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะประสบความสำเร็จไหม ด้านหน้าพระวิหารจะมีตะเกียงสำริดแปดเหลี่ยมตั้งอยู่สร้างขึ้นพร้อมกับหลวงพ่อโตค่ะ ประตูไม้ที่เป็นประตูที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นด้วยค่ะ ซึ่งจะมีเอกลักษณ์เฉพาะทำจากไม้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไม้จริงๆค่ะ เป็นประตูไม้ที่เก่าแก่มากเลยนะคะ อายุมากกว่า 1,200 ปีเลยค่ะ เสาทั้งต้นเลย ใหญ่มากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนาระค่ะ เมื่อออกมาจากบริเวณวัด ก็จะเป็นสวนนาระซึ่งอยู่ติดกันและเป็นบริเวณเดียวกันเลยค่ะ ซึ่งบริเวณสวนนาระจะกว้างมากนะคะ ที่มีน้องกวาง ศาลเจ้าและวัดรอบๆบริเวณนี้ค่ะ น้องกวางค่ะ เต็มไปหมดเลย ทำไมกวางถึงมีเยอะ เพราะชาวนาระมีความเชื่อว่าในสมัยก่อนว่าเทพเจ้าขี่กวางมาสร้างเมือง นับตั้งแต่นั้นชาวเมืองนาระจึงเชื่อว่าควรให้กวางมีอิสระ ยังมีชาวญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมา เพื่อสักการะหลวงพ่อโตมากมายเลยค่ะ บริเวณรอบๆนาระฝั่งตรงข้ามจะเป็นศาลเจ้าคาสึงะไทชะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในญี่ปุ่นค่ะ และเชื่อกันว่ามีเทพเจ้านำโชคทั้ง 12 องค์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะศาลเจ้าคาสึงะไทชะ กดติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ